ค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง PUN K-PER นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันในแอป Zepeto กันนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการไลฟ์สดนะคะสำหรับใครที่แบบว่าผู้ติดตามยังไม่ถึงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ก็เราจะมาสอนวิธีการสมัครไลฟ์ Zepeto นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ Zepeto เขาเนี่ยได้มีการปลดล็อกในการแบบว่าไลฟ์ได้ทุกคนแล้วนะคะ แต่ว่าต้องสมัครก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาบอกกติการายละเอียดในนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้กดไปตรงไลฟ์ตรงนี้นะคะ ที่เขากำลังไลฟ์กันอยู่ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปโหลด
เอลขอบคุณน้องปุ๊กลุกครับน่ารัก
แล้วก็ให้จิ้มคำว่าไลฟ์ตรงนี้นะคะนี่
จำใครไม่ได้แล้ว
แล้วก็ให้กดรับสมัคร live creator นะคะ
แต่เจอสวยๆอยู่ในจอนุ้ย
อันอันนี้นะคะ
เข้าใจว่านิสัยแบบนี้ที่บ้านหนูใช้กันแต่ที่นี่มีแต่คนเจริญค่ะ
อันสีชมพูนะคะ นี่อันนี้นะคะ
แรงแรงมาก
ก็จิ้มเข้าไปเลยนะคะ นี้นะคะมันก็จะเป็นแบบฟอร์มนะคะ
สวัสดีค่ะ
เราต้องอ่านให้ครบนะคะ นี่คือเราก็อ่านแล้วนะคะ แต่ว่า
จะลงไลฟ์แล้ว
อันนี้นะคะเราก็ยินยอมนะคะ เราก็กดยินยอมนะคะ แล้วก็กรอกชื่อ Zepeto ของเรานะคะ
เสียงน่ารักขอบคุณค่ะวันนี้พี่เบลสวยจังเลยขอบ
ก่อนอื่นนะคะ ชื่อเรามันจะเป็นอันนี้เนาะ เราขี้เกียจหาอักษรนะคะ เราก็คัดลอกได้นะคะ อันนี้ของเรามันยังไม่สามารถไลฟ์ได้นะคะ
อะ เออ
จิ้มเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ
Stranger Things หรือเปล่า
อ่านี่แล้วก็กรอกชื่อนะคะ
ยังค่ะเรียน
คือชื่อเล่นในเกมของเรานะคะ
รอ how
แล้วก็อันนี้คือ ไอ ดี ของเรานะคะ
ทำไงถึงไลฟ์ได้พูดไม่เป็น
เป็น ไอ ดีของเรานะคะสำหรับที่เราเอาไว้เล่นนะคะ
ไม่ไม่วอลเปเปอร์หน้าจอหลัก ขึ้นอยู่ตลอดหน้าจอ
อันนี้คือเราก็จะ
บายบายน้องหญิงฝันดีนะ
เขียนลงไปนะคะ อันนี้คือแรงจูงใจที่เราอยากจะไลฟ์นะคะ
ฝัน ฝัน ฝันดีค่ะน้องฟ้า
มันก็จะเขียนแรงจูงใจที่เราอยากจะไลฟ์จริงๆนะคะ
I can speak English only สาม day ใช่ใช่อีกสามวันจะเป็นวันคริสต์มาส หนูจะโมนาตามที่พี่สอนค่ะ โมนาอันไหนน้องชูก้า เอ้ยน้องชูก้าว่ะน้องชูการ์ดเคยฟังเพลงนี้ไหมคุกกี้
แล้วก็อันนี้นะคะให้เขียนประสบการณ์
กี้คุกกี้
การไลฟ์ในแบบว่า
พูดเดอะหลอใช่ปะที่น้องมันเอ้ยที่นกมันร้องอะ
YouTube นะคะ Instagram TikTok หรือว่า Twitter นะคะ
เลย นกชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้นกชื่ออะไร
เราก็จะพิมพ์ว่าเคยไลฟ์ใน Instagram หรือว่า
อยากดูหน้าที่นางเอกมันจะลอย
จะไม่เคยไลฟ์ใน TikTok ก็ได้นะคะ
มันจะลอยขึ้นฟ้าถ้าใส่
หรือว่าอะไรก็ได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีนะคะ ก็ให้กดว่าไม่มีเนาะ
คือเรื่องอะไรอ่ะบ๊ายบายน้องผ้าไหมขอบคุณที่แวะมาดูพี่แล้วก็ donate ให้พี่นะบ๊ายบาย
ถ้าไม่มีเราก็ให้พิมพ์ว่าไม่มีแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้ามีเราก็มีนะคะ
มากเลยฝันดีนะคะ วันนี้ได้ยินเสียงพี่ทุกวันจะเป็นบ้าแล้ว
หากคุณลิงก์สำหรับการไลฟ์นะคะ โปรดเพิ่มด้านล่างถ้าไม่มีประสบการณ์เขียนว่า
ก็เอาเอสเออ เอสซีซื้อที่อุดหูไง
ไม่มีนะคะถ้าไม่มีก็คือไม่มีเลยนะคะสำหรับใครที่แบบไม่มีจริงๆว่าไม่มีนะคะ
หูอ่ะ แล้วก็จะไม่ได้ยินอะไรเลย เพื่อนถามก็จะไม่ได้ยิน อันล่าสุด
อันนี้นะคะถ้าเกิดว่า
อันนั้นใช่ไหม อันนั้นที่เห็นชินจังสวยมากเอาไปแบบ
ไม่มีนะคะก็ให้เขียนว่าไม่มีนะคะ
ไปดัดแปลงนิดนึงอะสวยมาก สวัสดีน้องผ้าไหมบ๊ายบายน้องผ้าไหมเดี๋ยวพี่ต้องไปแล้วอีกเก้านาทีเก้านาที
อันนี้นะคะคือให้เรา แบบว่า คอนเทนต์ที่แบบว่าเราอยากจะไลฟ์นะคะมีพูดคุยมินิเกมแล้วก็
มาแล้วขอโทษที่ไม่อาบน้ำนานไม่เป็นไรเลยน้องพึ่งเดี๋ยวพี่ก็ไปแล้ว
เล่นบทบาทสมบัติเนาะ roleplay ร้องเพลงและแข่งร้องเพลง ม็อกบัง เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะ แล้วก็จะพูดคุยนะคะ
ไป
มันเลือกได้หลายอันนะคะ ไม่จำเป็นเนาะ
หนูอยากมีตังค์หนูต้องเก็บตังค์วันละห้าบาทไหม เมื่อก่อนพี่เก็บตังค์วันละห้าบาทสิบบาทเพื่อเอาไปเติมเกมสมัยนั้นไปออดิชั่นเกมเต้นๆนะ เมื่อก่อนนะเก็บตังค์เติมเก้าสิบเอ้ยแปดสิบบาท
อ่าส่วนในนี้นะคะก็คือการไลฟ์ว่าเราจะไลฟ์กี่ครั้งนะคะ
แอบแม่
แล้วก็เลือก หนึ่งถึงสอง
จน
ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็กดยินยอมนะคะ
ก็รวยเก็บตังค์เก็บตังค์ จะได้รวยรวย
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าเรายังไม่ได้สามารถไลฟ์ได้แบบถาวรนะคะ
สวัสดีค่ะน้องซี
เราต้องรอภายในสามอาทิตย์ก่อนนะคะ เราถึงจะ ถ้าเกิดว่าภายในสามอาทิตย์เนี่ยมันจะมีข้อความแจ้งมาที่ตรงนี้นะคะ ถ้าไม่มีนะคะ ภายในสามอาทิตย์ถ้ายังไม่มีเนี่ยแสดงว่าเราไลฟ์ไม่ได้นะคะ ถ้ามีก็แสดงว่าเราไลฟ์ได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ